สวัสดีครับสำหรับแฟนบอลทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูล <laughs> ให้คุณละบอลกันใช่ไหม พามาชมบอนครับ บอนดำ เนี่ยบอนดำที่ผมปลูกไว้ผมนี่ปลูก ลงดินนะครับปลูกลงดินเลยมันก็เลยต้นอวบอ้วนสมบูรณ์นะครับ วันนี้พามาชมสองบอนครับ ที่เป็นบอนดำทั้งสองบอนเลย ก็คือบอนดำสบู่เลือดตัวหนึ่ง แล้วก็บอนดำสบู่เหล็ก อีกตัวหนึ่งนะครับผมปลูกไว้ ใกล้ๆกัน นะครับ ตัวนี้เรียกว่าบอนดำสบู่เลือดนะครับ นี่สบู่เลือดตัวนี้สบู่เลือด ไอ้ตัวนี้นี่เรียกว่าสบู่เหล็กนะครับ ต้นมันดำเหมือนกัน ดำเหมือนคนใต้เลย <laughs> นะครับนี่ต้นดำเหมือนกัน ตอนนี้บอนดำมาเรงของดำดำมาเรงตอนนี้ นะครับของดำดำเขียวเขียวมาเรง นี่กำลังเป็นดอกด้วยนะครับนี่ความจริงผสมดอกได้เลยนี่ ถ้าหาดอกอื่นมาผสมมัน เอาสีอื่นมาผสมมันก็จะออกมาเป็นอีกสีหนึ่งได้ เห็นไหม นี่มีดอกขึ้นมาสองดอกเลยเห็นไหม ไอ้ตัวนี้บอนดำสบู่เลือด สบู่เลือดนี่ข้างหน้ามันจะเป็นสี เขียว เขียวแบบไม่เขียวปัดไม่เขียวปึด เนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับแดดกันเลย ถ้าแดดแรงๆนี่มันใบอีกกรูดกรีดกรูดกรีดหมด แต่ว่าถ้าแดดรำไร แดดไม่จัด ปริมาณแดดลงไม่มากมันจะใบมันก็จะสวย เวลาปลูกก็ต้องใส่สเลนนี่ผมมันใส่สเลนไว้นิดนะ ต้องมุงบังมันนิดหนึ่งถ้าไม่งั้นนั้นมันจะไหม้เห็นไหมมันจะไหม้ทั้งโยดทั้งนี้ไปเลยถ้าโดนแดดจังๆเนี่ยอันตรายมากเลย ข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็หน้าใบกระดูกมันก็กระดูกสีเขียวกระดูกต่ำๆหน่อย เห็นไหม กระดูกมันต่ำๆหน่อยนะแล้วก็ ไอ้ใบนี่มันก็ค่อนข้างชิดๆหน่อยหนึ่ง มันต่างกันไอ้นี่ใบมันห่างอยู่นะเห็นไหมไอ้นี่โคนมันโคนใบมันห่างแต่นี่โคนใบมันจะชิดๆหน่อย เห็นไหมนี่สบู่เลือดนะข้างหลังนี่จะเป็นสีม่วง สีม่วง แบบอะไรแบบเปลือกมังคุด เป็นสีม่วงแบบเปลือกมังคุด ต้นก็ออกม่วงแดงๆไปหน่อยนะครับ ไอ้นี่ยอดยังอ่อน ยังอ่อน <laughs> นะครับ นี่สบู่เลือดครับนี่สบู่เลือดส่วนนี่คือสบู่เหล็ก นะ นี่สบู่เหล็กต้นมันใกล้ๆกัน คางมันก็ดำนะครับ กาบมันก็ดำ ดำขึ้นมาจนถึงโคนใบ แต่หลังใบเนี่ย มันจะเป็นสีเขียว หน้าใบนี่เขียวเลย อันนี้โดนแดดมากก็ไม่ค่อยเป็นไร นะใบเบลื่นเลยนี่นะไม่ใช่ใบกรดเกล็ดกูดกีดกูดกีดอย่างนั้น ถ้าสบู่เลือดเนี่ยพอโดนแดดแรงๆเนี่ยใบมันก็จะมีปัญหา แต่สบู่เหล็กเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย กระดูกก็อันนี้มันจะออกเขียวเขียวกว่านะเห็นไหม โคนใบมันห่างกว่าแต่ใบมันโตกว่านะ ใบมันพอๆกัน นี่คือสบู่ดำ นะครับ บอนดำสบู่เหล็กกับสบู่เลือดบอนสองชนิดนี้เนี่ย มีคุณทางไสยเวทด้วยนะ คนโบราณเนี่ยก็เอายางที่หัวมัน เนี่ยก็ดึงหัวขึ้นมา เนี่ยแล้วก็กรีดเอายางมัน ยางมาแล้วก็เอาไปสักลงไปเนื้อหนังคน มันจะเหนียว เป็นน้ำยาที่จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมันชา ชาแล้วเหนียว เป็นอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าคันมากไหม <laughs> ให้นั้นไม่รู้แต่โบราณก็ทำโดยเฉพาะสายใต้ นะสายใต้เนี่ยก็จะเอายางมันมาเพราะว่ายางมันมีสีแดง ออกเหมือนเลือดเลยเนี่ย ทั้งสองอันนี้ยางมันแดงๆเนี่ย ยางมันแดงแต่นี่ยางมันแดงกว่า ก็เลยเรียกว่าสบู่เลือดเพราะว่าน้ำยางมันออกสีเลือด หัวของมันเนี่ยก็ไปทำเป็นพระเครื่อง เนี่ยสบู่เลือดนี่ สบู่เลือดนี่ทำพระเครื่องเลยนะโดยเฉพาะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์ละหลายหลายล้านบาทเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่า หลวงพ่อทวดที่ก็ทำประกอบ ขึ้นมาจากว่านสบู่เลือดเนี่ยมันองค์ยังไง นะครับสวยเลยแหละแล้วก็ มีคุณทางอยู่ยงคงกระพันด้วย นะครับสำหรับเราคนรักบอนก็นำมาปลูกใส่กระถางไว้ในที่ร่มๆปิด นะครับมันจะสวยแล้วก็ง่ายคุณ นะครับเพราะว่ามันป้องกันเสนียดจันไรเข้าบ้านก็ว่าอย่างนั้น นะครับ หาลองหามาปลูกนะหามาปลูกได้ นะครับสำหรับคนรักบอนวันนี้แนะนำก็คือสบู่เลือดกับสบู่เหล็ก ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามไปบ้างเลย นะครับขอบคุณมากครับ